ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน วันนี้ก็มาเป็นแม่ค้าให้หลานสาวเด้อ หน่อไม้ขายไปหมดแล้ว หน่อไม้ขายไปหมดแล้วค่ะ ฝนก็จะตกค่ะ เอาหน่อเรา เหลือแต่หน่อไม้ดอง หมากกระบกถุงละ 100 20 บาท 50 บาท ข้อยเป็นแม่ค้าขายให้เขาได้มื้อนี้นะ เป็นแม่ค้าขายข้าวให้เขา ขายหมากกระบก ขายหน่อไม้ค่ะ นี่ขาย บ่ เหี่ยวแล้วบ่เอา มีมะดัน มะดันดอง อยากกินมะดันดองก็มาซื้อหน่อไม้ 60 บาทกระปุกหนึ่ง นี่ 100 นะคะ หน่อไม้เปรี้ยวค่ะ หน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดอง เอ๊ะ วันนี้รถทำไมมันเยอะจังเนาะ ทุกวันไม่เห็นรถเยอะนี่ วันนี้รถเยอะ ร้านแม่ค้าข้างทาง รู้สึกเหมือนตาลาย บ่สบายบ่ อันนั้นคือไอแท้วะ สงสัยมันบ่สบาย หมาเลยขึ้นไปนอนอยู่พุ้น โอ้ เอา ข้าวนี่ยังไม่ได้ นี่เลย หมากต้อง มะดัน มะม่วง รีวิวร้านเจ้าของดีกว่า มาหรือยัง ขับรถสองแถว ส่งให้แอ๋วเรียน ก็เรียน ขยันไปเรียน รอบค่ำ รับส่งยุพินถึงบ้านประจำ ผู้รถมา อันนี้ตอนนี้นะอยู่บ้านกวนบุญนะ อยู่บ้านกวนบุญ ฝนก็เหมือนฝนจะตกค่ะ จอดซื้อแน่ โอ้ บ่จอดซื้อเนาะ สิขายให้นี่ไหม ถอยรถเข้าไป นั่นรถเอาถินเปล่าวะ มันรถเอาถินมา ไม่ใช่รถเอาถินหรอก ฝนก็จะตก ถั่ว ถั่วนี่มันเหี่ยวแล้วนะ นึ่งกินเม็ดมัน นึ่งกินเม็ด ถั่วดำ มาดูแปลงผัก สวนหย่อม หมากอึ หมากพริก ไปสู่นู่น ดอกแค โอ้ ดอกแค มันเป็นแบบนี้ ผักมันนี่กินกับเมี่ยงหัวตะไคร้เด้อ แซ่บขนาด คือ ยุ่มยู่ยำยาง หลายแท้ๆ เฮ้ย โอ้โห หลายอีหลี นี่อันนี้มันนะ นี่ ดกขนาด เฮ้ย กล้วยก็ถี่ถี่ มาดูกล้วยหอม อ่ะ กิ้งก่า ดูกล้วยหอม กล้วยหอม กล้วยหอมจอมชน ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ มันฝนจะตก มันภูเขา ภูเขาจะกั้นขวางหน้า แต่เธอก็ช่างอะไร ที่จะเธอไม่ได้ เป็นตา บะ เข็ม โอเคค่ะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ FC ค่ะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้มาซื้อหมากกระบก ซื้อมะดันดอง หน่อไม้เปรี้ยวนะคะ มีสินค้าหลายอย่างให้เลือกอยู่ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ